เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ก็พบกับผมนะ น้ำนะครับ มาวันนี้ครับคุณผู้ชม มาแจกเป็น จี ที เอ San Andreas รถสิบสองคันนะครับ โอเค ให้ดูรถก่อนเลยให้ดูตัวละครก่อนผู้ผิดนี่นะครับ ตัวละครก็ประมาณนี้นะครับ เยอะแยะนะครับ แล้วแต่จะเลือกเล่นนะครับ ส่วนตัวผมแล้วผมจอดตัวเมื่อกี้ไปไหนแล้วเฮ้ย นี่ไง โอเคนะครับ เพราะผมพอเราได้ตัวละครมาใช่ปะนี่ มาดูรถกัน รถอันอีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมั่วแล้วนะครับ มั่วมั่วเอาใหม่ใหม่รถนี้นะครับ ขาดอีกอันหนึ่งโทษที นี่นะครับ โอเคมาครับกันเลย ผมบอกเลยนะคุณผู้ชมว่ารถยางลั่น ผมไม่รู้นะครับว่าคุณผู้ชมโหลดได้หรือเปล่า นี่มันเป็นรถสิบสองคันอะได้อยู่มั้ง ก็เฟี้ยวๆกันไปนะครับคันนี้ให้ดูเสียงมันโอเคประมาณนี้แหละเสียง เพราะว่าถ้าผมมาขึ้นเยอะมันจะกลบเสียงผมหมดนะครับ ประมาณนี้ พอได้ยินนิดนึงก็พอแล้วนะครับ อย่างแรงอ่ะคุณผู้ชมว่าปะแรงจัดเลยนะครับ แต่เข็มไมค์มันไม่ขึ้นวะนะครับ ผมเอาไมค์ก่อนนะ มันไม่ขึ้นจริงเว้ยคุณผู้ชม เอ่อ โอเคคันนี้ดีกว่า คันนี้สวยจัดเลย นี่สวยจัดเลยปะดูดูแต่มันนั่งแบบสูงๆแปลกๆนะเว้ย เดี๋ยวเราอันนี้ก่อน เดี๋ยวผมขอปรับเวลาประมาณนี้ มันสวยนะ แต่มันนั่งแบบแปลกๆนะ เราต้องไปปรับมัน ปรับให้มันนั่งสมดุลกันเลย เราเปลี่ยนคันเลย คันนี้เป็นสีแดงนะครับ สีแดงแรงฤทธิ์ปะ ล้อ ล้ออะไรเขาเรียกว่าล้อเงินปะ เสียงลั่นท่อลั่นอะแต่เข็มไมค์ไม่ขึ้น แปลกมากนะ ที่จริงมันจะขึ้นนะ สงสัยมันอันนี้นะครับ มันยังไม่โหลดนะครับ ภาพมันโหลดช้าแต่เข็มไมค์มันเดินนะครับ นี่ไงคืออะไรปะ ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวโหลดไป เดี๋ยวไปสนามแข่งให้ดูนะคุณผู้ชมนะ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเผื่อใครแบบยังไม่รู้สนามแข่งเลย เดี๋ยวขอรถตึงๆก่อน คันนี้เรียกกันแบบดิน ดินโครงไก่ ไม่รู้มั่ว เออปะ ขับไปสนามกันเลย นี่รถแรงครับ แค่ตอนนี้ผมใส่เป็นห้องอะไรนะแต่เต็งไป ก็ฝากคุณผู้ชมกดติดตามช่องผมได้กันนะครับ ก็ฝากไปติดตามช่อง TikTok ด้วยนะครับ ไปกดหัวจงหัวใจกันแหละนะครับผม เป็นไงขับเซียนปะผมขับเซียนนะเว้ยเอาจริงอะ เดี๋ยวผม ตอนนี้ผมไม่รู้นะคุณผู้ชมจะจำทางได้ปะเห็นบอกว่า ให้ให้ไปสนามให้ดูหน่อยผมก็จะขับมา สนามมันจะอยู่ตรงนี้แหละคุณผู้ชมขับมาเลยเว้ยเนี่ย ข้างหน้าก็เลี้ยวไป มันจะเป็นแลนด์มาร์คของเขาเรียกว่าอะไรมั้ง เนี่ยอยู่ตรงเนี้ยสุดสนามมันจะอยู่เนี่ย อันแรกนะเว้ยคุณผู้ชมนะครับก่อนจะมีที่สองเนี่ยสนามมีเยอะแยะกันไปหมดเลย มีสามสี่สนามอ่ะเออนี่นะครับขึ้นมาแล้วก็จะเป็นสนามนะ เดี๋ยวแผนที่มันก็จะอยู่ตรงนี้ของแผนที่นะอยู่ตรงนี้นะครับประมาณนี้นะโอเค ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมลองขับดู ว่าเราจะตึงหรือเปล่าให้ดูก่อน ขับกับคำไหนคันคันที่ม่วงสวยๆกันไป มาดิ แต่เรามันแรงไง ตอนนี้ท่อแปลกๆเว้ยท่อมันออกข้างมันอะ ประมาณนี้ แรงจัดเลย อันนั้นตามทันมันอะ ตามไม่ทันแหละเออ ก็ประมาณนี้แหละครับคุณผู้ชมนะก็รถตั้งสิบสองคันนะถ้าใครอยากแบบนี้แหละถ้าใครอยากเสกรถด้านนี้ก็จะมีรถ หกล้อสิบล้ออะไรประมาณนี้ให้ได้นะครับผมประมาณนี้แหละครับก็ใครที่ชอบกล่องคลิปของผมนะก็ฝากติดตามกดไลค์กด subscribe ด้วยฝากไปกดติดตาม TikTok ด้วย ติดตาม TikTok ก็ครบพันกว่าคนแล้วโอเคก็ขอบคุณมากนะครับที่ไปกดติดตามให้กันและกันนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้า ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ